สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง TV มินิไบค์นะครับผมก็อยู่กับผมเจ้า Yamaha R7 เหมือนเดิมนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่ R7 ไม่มี นะฮะสิ่งที่มันไม่มีเลยก็คือ traction นะฮะ traction control นะ ผมไปสังเกตบางรุ่นเนี่ยรุ่นอื่นจะมีโหมดที่มันแบบว่า อะไรอะตัดอะไรนี่แหละตัดกำลังหรือเปล่าเวลาที่ ล้อหน้า กับล้อหลังหมุนไม่พร้อมกันนะฮะอย่างเช่นล้อหลังเนี่ยมันฟรีเนี่ยตัว traction จะทำงานผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ R7 ตัวเนี้ยไม่มีนะทีเนี้ย คือปัญหามันคือวิ่งหน้าฝนเนี่ยเราจะเสียเปรียบเขานะก็คืออย่างเช่นวันเนี้ยผมไปลุยฝนมาเนี่ยก็คือ เวลาเร่งแซงเนี่ยมันจะฟรีปื๊ดเลยนะผมก็พยายามเร่งเบาๆแล้วมันก็บางทีก็แบบปื๊ดไปเราต้องระวังเอาฮะระวังเอาตรงนี้ สำหรับคนที่แบบขี่ไม่มี traction มาก่อนเนี่ยเขาอาจจะชินอยู่แล้วครับแต่ว่า เนื้อรถที่มันกำลังสูงอยู่กำลังต้นมันสูงแล้วทีเนี้ยมาเจออย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายหน่อยนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของเจ้า Yamaha R7 นะที่มันไม่มีฮะก็คือ ผมก็ ไปลุยฝนมาแล้วเนี่ยเละหมดเลยครับโคลนทั้งนั้นเลย ก็คือดีดยันข้างบนเลยนะ มันเป็นข้อเสียของ R7 ที่ไม่มีนะแต่ว่า ถามว่าเป็นปัญหาไหมก็ไม่นะครับส่วนมากก็ไม่ได้ขี่ลุยฝนหรอกแต่ว่าถ้าเราต้องจำเป็นต้องขี่ตากฝนจริงๆขี่อะไรจริงๆเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียที่เราไม่มีเหมือนเขานะ เป็นข้อเสียมากเลยครับ ก็คลิปเนี้ยผมจะมาพูดประมาณนี้แหละมันเป็นข้อเสียที่เราไม่มีเหมือนเขา ครับ